โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาโชว์ฝีมือนะครับผมฝีมืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มา ตอนนี้ขอฟาร์มของก่อนนะครับ โอเค โอเคครับผมอุ๊ยมีคนยิงว่ะ ผมเจอคนนะครับผมจังหวะนี้ มาดิ โอ้ยยิงยากจังวะ เป้ามันดีดว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหลบก่อนนะ โอ้โห ยิงแทบไม่โดนเลยนะครับผมเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จมันนะ มาดิ เออ ตายไป ได้หนึ่งคิวแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ โอเค มา โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เจอคนอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนเล็กน้อยนะครับผม มีคนอยู่ด้านหน้าเรา ตรงไหนวะเนี่ย ทำไมหาไม่เจอวะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ไหนวะ ออกมาหน่อยสิ มาผมจังหวะนี้ ไม่เจอคนเลยนะครับผม ผมเข้ามาในบ้านแล้วผมก็ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวเก็บของก่อน หุ้ย เมื่อกี้คนหรือเปล่า นั่นไงคน เออ ดาวไป อย่ามาเล่นกับพี่พ่อหนุ่ม บอกแล้ว พี่มันอันดับหนึ่ง โอเคครับผม ตอนนี้วงเริ่มบีบมาแล้วนะ ต้อง ระวังนะครับผม เพราะว่าคนมันจะจุ่มกันนะ มีคนว่ะ มีคนยิงว่ะทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยว ผมขอตั้งหลักก่อนนะ มันอยู่ไหนวะ ผมไม่เจอตัวมันนะ ผมไม่ค่อยกล้าแลกกับมันเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะอ้อมสะพานนี้ไปนะครับ อยู่ไหนวะ อุ้ย นี่ไง มันอยู่ในบ้าน เออ มาดิ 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 เป็นไง โอ้โห บอกแล้ว พี่มันอันดับหนึ่ง ไม่มีใครสู้ผมได้นะในประเทศไทยนะครับ โอเค ตอนนี้มีคนอยู่ด้านหน้าเรา ยังไง อุ๊ย ยิงยากว่ะ โอ้โห ไม่โดนเลยเมื่อกี้ ยิงไม่โดนเลย อะไรวะเนี่ย พระเจ้า มา เออ อยู่ไหนวะ เครื่องก็กระตุกซะด้วยสิ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออ้อมไปก่อน วิ่งอ้อมนะครับผมจังหวะนี้ รอดักหน้าวงนะครับ วงมันบีบมาแล้ว มันไม่วิ่งออกมาเลยว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ ขนาดวงบีบแล้วมันยังไม่วิ่งออกมา อะไรวะเนี่ย ขอวิ่งเข้าวงก่อนนะ ไม่งั้นอาจตายวงได้นะครับ เครื่องกระตุกเล็กน้อยนะ ขออภัยด้วยนะครับ มาดิ มาดิ อุ๊ย มาดิ อุ๊ย ไม่ตาย เอ้า ตายวง โอ้โห อุ๊ย หลังเข้า หลังเข้า อุ๊ย มาดิ เออ ตายไป เก็บเรียบครับผมจังหวะนี้ โอ้โห เสียดายตัวเมื่อกี้มันตายวงนะครับ ไม่งั้นผมคงได้คิวไปแล้วนะ โอเค ขอวิ่งเข้าวงก่อนนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็วิ่งเข้าวงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สิบคนนะ คนไปไหนหมดวะเนี่ย ทำไมไม่เจอคนเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป็นหน้าผาเหรอ เอ้า เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกูตาย โอ้ อะไรวะ มาผมมาเริ่มเกมใหม่นะครับ เมื่อกี้ตายโง่เกินไปนะ โอเค ขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะครับ ปืน เอ อาร์ มันไปไหนหมดวะเนี่ย ผมเจอแต่ลูกซองกับปืนพกนะครับ มันไม่มีปืน เอ อาร์ เลยอะ เนี่ย เจอลูกซองอีกแล้ว อุ๊ย คน มาดิ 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 โอ้โห ตกใจหมด เปิดประตูเข้ามา เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ซ้ำเลยแล้วกัน โอเค ซ้ำด้วยปืนพกนะครับ มาเก็บของเสร็จแล้ว เราจะลุยกันต่อนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบสาม คนนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะ คนไปไหนหมดแล้ว อุ๊ย นั่นไงด้านหน้า เดี๋ยวผมขออ้อมไปแล้วกันนะ อุ๊ย ไม่ต้องอ้อมแล้วมันเจอผมแล้ว มาเด้เม็ดเดียวรู้เรื่อง เป็นไง บอกแล้วอย่ามาเล่นกับพี่ไอ้หนู เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ โอเคครับผมไปลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ได้มาเพิ่มสองคิวแล้วนะ เกมกระตุกนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยโทรศัพท์ผมกากนะครับ <laughs> โอเค ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าโทรศัพท์กากนะครับ อุ๊ย มีคนว่ะ มีคนตุ๋ยผมจากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอหาที่กำบังก่อนนะ โอเค วิ่งหนีเลย ไม่ ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ มันโล่งเกินไปนะ โอ้ย ทำไมมันไม่ค่อยเจอคนเลยวะ หายากชิบหายเลย โอ้โห ด้านหน้าบวกกันยับ มาดิ มาดิ มันหลบหลังหินวะ เอามาดิ โผล่มาแบบนี้ก็ตายไปดี ดาวไปนะครับ โผล่มาแบบนี้มันก็ดาวสิครับน้องๆ มา โอเค เก็บของครับผม โอ้โห โอเคครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบสอง คนนะครับ คนมันเป็นไหนหมดวะ หุย นี่ไง เดี๋ยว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  กระตุกว่ะ ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน อุ๊ย ตรงนี้ไง มาดิ เอา มันนอนยิง มันนอน นอนแบบนี้ก็ตายสิ เออ เป็นไง โหดปะล่ะ บอกแล้วอย่ามาเล่นกับพี่